โอเคทุกคน สวัสดีครับ หลังจากที่เราเลิกงานแล้วเราได้ทำแจ่วไว้เลยนะ เราได้ทำแจ่วไว้ เราจะมากินกับเนี่ยทุกคน เห็นหรือเปล่านี่ป่ะ สตรอเบอรี่นะ ทุกคนมาเลย ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยหวานแล้วนะไอ้พวกเพราะว่าเขาแบบเป็นรุ่นต่อรุ่นใช่ป่ะ แล้วมันก็รุ่นอร่อยๆหวานๆมันก็เขาก็เก็บไปขายหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ อร่อยอ่ะ มีให้กินเยอะมาก เข้ากับแจ่วบ้านเราแบบดีมากอ่ะ แบบตอนนี้นะ ถ้าก่อนหน้านี้มันจะหวาน แต่ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยหวานแล้ว
สีชมพูไม่มีหรอ
อร่อยอ่ะ ตายแน่ผมคืนนี้ เข้าห้องน้ำแบบ ไม่ได้พักแน่เลย แต่ก็ดีนะไม่ได้ถ่ายมาหลายวันละ
ตรงซุ้มใหญ่ เจ้านายเขาประมูล ไม่ใช่ประมูลมีคนมาประมูลซื้อไปนะครับ ก็คือก็เลยไม่ได้เข้าไป ซึ่งตรงนั้นอ่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าอร่อยมากนานๆได้กินทีนะแบบเนี้ย เพราะว่าปกติเขาไม่ให้เข้ามาเก็บกินเหมือนตอนนี้นะ แต่ในเฮาเนี่ยเขาไม่เอาแล้วให้เราแบบ พวกคนที่แบบทำงานอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย คนไทยเขาได้เก็บกินกัน ลูกนี้หวานนิดนึง มีทั้งแบบสีแดงกับสีชมพูผสมกันนะ ข้างหลังก็จะเป็นพวกสีชมพูนะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่แบบสีแดง
ส่วนหกโดมก็คือที่
มาดูสีชมพูกันดีกว่า
เขาประมูลเนาะมีคนมาประมูลเหมา ปีนี้นะปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่เริ่มทำการให้เขาประมูล เอาไปทำพวกแยมพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาเก็บซึ่งผู้ผมก็ไม่ได้เข้าไป
เนื้อแน่นอ่ะ อร่อยมาก เฮ้ย เนี่ย ผมกินแค่นี้ผมก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะ เอา ผมอยากกินแบบ สีชมพูอ่ะเล็กๆอ่ะมันจะ เปรี้ยวๆนิดนึง ลูกแบบยังไม่ค่อยสุกมาก จะกินแล้วเนื้อมันจะ
มังกรจ้าโอ้โหชื่อสุดยอดเลย
แข็งแล้วก็แบบ เปรี้ยวๆนิดนึงมันจะเข้ากับแจ่ว
เท่จัง สวัสดีครับ
เรามากเลย ร่อยอย่างแรงนี่
ใช่ครับเก็บไว้กินแล้วก็เก็บไปแบ่งให้คนที่อยู่ละแวกใกล้ๆนี่แหละ ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้คือ
โอ้ย
ดูฐานรากไม้ฐานรากมันจะประมาณนี้นะครับ
พอก่อนไหมทุกคน เพราะว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้ว
นี่นะฐานรากมัน
It's been 3 days since I've seen you,
ไปมันใส่คงใจ
and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good,
นี่ กินแบบทุนละ
trying to forget about you. I can't forget about you.
นี่สิแบบ ว่า ค่าตุนเลยเด้อ
Oh, I can't explain just what you've done to me.
นี่
It feels like the rain is pouring all over me.
สดมากเลย
You make me feel free.
กินไม่กิน พี่น้องเอ้ย
I wanna believe in you, believe in you.
กินทั้งจม เก็บแม่นเบิด นี่แหละ
Oh, I just gotta know,
กินไปก่อน
will you be there forever?
จะสุกบ่สุกกินสม ล่างปาก
And
โอเคทุกคนอย่าลืม กดติดตามช่องนี้ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อาจจะไม่ค่อยได้ทำลง นานๆได้ทำทีก็อย่าลืมเข้ามาดูเข้ามาไลค์ด้วยนะครับทุกคนบายละบ๊ายบาย